ผู้พิการทางสายตาแล้วดูสิ ร้องไห้แบบเนี้ย
โอ้ขยับไปเล่นอีกมุมนึงก็แล้วกันลูกเขาไม่อยากให้เล่นก็อย่าไปยุ่งกับเขาพักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องอื่นกันต่อค่ะ
ทุกวันกับเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าหอม อย่างเข้ม อร่อยไปจอยกัน จอยกับงาน เบอร์ดี้ three in one อร่อย เข้ม จอยเลย
ยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลโอเคเลย ดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก ลดคราบฟัน หอมเย็น Double Mint
โอเค
หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
ฮะ แตงโม
ใช่ แตงโม
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ดีขึ้นอีกได้ไหมนะ
สูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก สูตรใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro C มีสฟิงโกไมอิลิน
ดีเซลมีเฮแฟร์จัดหนักลุ้นกระบะรวม หก คัน แค่เติม Extra Safe Diesel หรือ Super Power Diesel ครบทุก เก้าร้อย บาท รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวมกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท รวม หนึ่งร้อยสามสิบหก รางวัล สแกนท้ายใบเสร็จ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ พี ที ที Station
ให้ช่วงเวลาพิเศษของปี พิเศษยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยรายละเอียดที่ไม่เหมือนใคร จาก เนสกาแฟโกลด์เครมา
มีความสุขมากๆครับ Let's celebrate together with this Nescafe Gold Crema.
ดูเหมือนสะอาด แต่ทำไมคราบพลักยังอยู่ เพราะแค่แปรงฟันกำจัดคราบพลักไม่หมด ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาด ช่วยลดคราบพลักได้มากกว่า ห้า เท่า ลองเลย ปากสะอาดครบจบด้วย Listerine
สินค้าซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ที่บิ๊กซีป้าวินวอชน้ำยาซักผ้า ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง วัสลีน ยู วี Bright Lotion ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ หนึ่ง Big Point แลกได้ หนึ่ง บาท แลกส่วนลดได้สูงสุด ห้าร้อย บาท มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ให้มิตรภาพของเราเติมเต็มความหมายของเพลง ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลหอมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นปาก พิเศษช่วงแนะนำซื้อขนาด เจ็ดสิบ กรัม แถมฟรีในกล่องขนาด สิบห้า กรัม หรือซื้อขนาด สามสิบ กรัม แถมฟรีในกล่องขนาด ห้ากรัม วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
อีกสักครู่พบกับหลังคาใบบัว หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว
ไม่กินข้าวกินยายนะ
เอาดิ อยากกินก็กิน
ไม่ได้นะลูกหมอก็ห้ามพ่อกินเหล้า
กูจะกิน เออ กินดิ กินเสร็จแล้วก็เลือกมานะ ว่าจะให้เอาไว้วัดไหน แล้วก็สวดกี่คืนอ่ะ เสียเงินค่าจัดงานรอบเดียวแล้วจบไง จะได้มาลุ้นเอาว่าจะได้กำไรจากแขกหรือเปล่า ผมจะได้เอาเงินเนี่ยพาแม่ไปใช้ชีวิตที่ดีกว่านี้ไง
คุณยา ยา
หลังคาใบบัว ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดยอามิคอฟ ตัวยาคาร์โบซิสเทอีน ละลายเสมหะบรรเทาอาการไอ
กลับมาติดตามทุบโต๊ะข่าวคุณผู้ชมไปชลบุรีค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดจับวินาทีรถฟอร์จูเนอร์เสียหลักพุ่งชนมอเตอร์ไซค์นะคะ เสียหาย เจ็ด คันมีคนได้รับบาดเจ็บ